สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับครูเจี๊ยบอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปงานกับการบ้านนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ หยิบเล่มเสริมประสบการณ์เล่มสีเหลืองขึ้นมาเลยค่ะเด็กๆ
ค่ะหน้านี้เขาบอกว่าเขียนกากบาททับภาพขยะที่ซ่อนอยู่ในภาพนี้มี 8 ตำแหน่ง ให้เด็กๆนะคะหาขยะที่เกลื่อนพื้นนะคะที่อยู่ตรงนี้นะคะถ้าเจอขยะแล้วนะคะเด็กๆก็กากบาทเลยค่ะชิ้นที่1 2 3 4 5 6 7 8 ครบ 8 ชิ้นหรือยังคะเด็กๆหาให้ครบนะคะ มีทั้งกล่องนมกระดาษแล้วก็ห่อขนมนะคะเด็กๆ ค่ะหน้านี้เขาบอกว่าเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่างที่ตรงกับอุปกรณ์ในการทำความสะอาดที่เหมาะสมนะคะอุปกรณ์ก็มีดังต่อไปนี้นะคะมีไม้กวาดไม้ถูพื้นมีผ้า มีไม้กวาดเพดานแล้วก็มีไม้ขนไก่ค่ะเด็กๆเด็กๆมาดูข้อแรกนะคะมีอุปกรณ์3อย่างนะคะเขาบอกว่าเมื่อทำน้ำหกบนโต๊ะเราใช้จุดๆเช็ดน้ำเราใช้อะไรคะเด็กๆถ้าน้ำหกอยู่บนโต๊ะ เก่งมากค่ะใช้ผ้านั่นเองทำเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมเลยค่ะ ต่อมาข้อที่2เขาบอกว่าเราใช้จุดๆกวาดพื้นเราใช้อะไรกวาดพื้นคะ ไม้ขนไก่ ไม้กวาดเพดานหรือ ไม้กวาดด้ามสั้นคะ เก่งมากเลยค่ะไม้กวาดด้ามสั้นใช่ไหมคะ ทำเครื่องหมายถูกเลยค่ะ ต่อมาข้อที่3ค่ะ เราใช้จุดๆถูพื้นเราใช้อะไรถูพื้นคะ ระหว่าง ที่ตักผง ไม้ขนไก่ และก็ไม้ถูพื้นค่ะ เก่งมากเลยค่ะไม้ถูพื้นใช่ไหมคะเด็กๆทำเครื่องหมายถูกเลย และ รูปสุดท้ายนะคะข้อสุดท้ายเขาถามว่า เราใช้จุดๆทำความสะอาดเพดานนะคะเพดานมันอยู่สูงเพราะฉะนั้นไม้กวาดที่ทำความสะอาดเพดานได้ก็ต้องมี ด้ามยาวๆใช่ไหมคะเด็กๆ ทำเครื่องหมายถูกนะคะไม้กวาดด้ามยาวเลยค่ะเด็กๆ ค่ะหน้านี้นะคะเขาบอกว่าลากเส้นตามรอยประแล้วระบายสีภาพถังขยะให้ถูกต้องนะคะ ถังขยะใบแรกนะคะเป็นถังขยะ ใบสีเขียวนะคะเด็กๆสีเขียวนะคะเป็นขยะที่ย่อยสลายได้นะคะเช่น ผักนะคะ ผักที่สามารถทำเอาเป็นปุ๋ยได้นะคะเด็กๆใช้ดินสอนะคะลากเส้นตามรอยประแล้วระบายถังขยะด้วยสีเขียวค่ะต่อมาถังขยะใบที่สอง ใบสีเหลืองนะคะเป็นขยะรีไซเคิลนะคะก็เช่นขวดกล่องนมนะคะขวดน้ำพลาสติกนะคะที่เราสามารถเอามาล้างทำความสะอาดแล้วนำมาใช้ใหม่ได้นั่นคือขยะที่รีไซเคิลนะคะ แล้วก็ระบายถังขยะ ด้วยสีเหลืองนะคะต่อมาถังขยะใบสุดท้ายก็คือถังขยะใบสีแดงค่ะนักเรียนเป็นขยะอันตรายนะคะ เช่นถ่านไฟฉายหลอดไฟนะคะกระป๋องแก๊สนะคะอันนี้เป็นวัตถุอันตรายเราต้องแยกประเภท ที่เราจะทิ้งในถังขยะให้ได้นะคะเด็กๆถังขยะนะคะมี3ประเภทนะคะ ขยะเปียกถังสีเขียวขยะรีไซเคิลถังสีเหลืองและขยะอันตรายนะคะถังสีแดงค่ะนักเรียน ค่ะหน้านี้เขาบอกว่าเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่างของภาพสถานที่ที่สัมพันธ์กับภาพแรกเด็กๆดูนะคะ รูปแรกมีโต๊ะเก้าอี้แล้วก็หนังสือเด็กๆว่า ภาพไหนคะที่มีโต๊ะมีหนังสือมีเก้าอี้ เก่งมากเลยค่ะมันคือโรงเรียนนั่นเองค่ะทำเครื่องหมายถูกภาพโรงเรียนค่ะเด็กๆต่อมา มีปืนมีกุญแจมือเด็กๆว่าเป็นอุปกรณ์ของใครคะ ตำรวจใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ต้องอยู่ที่ สถานีตำรวจใช่ไหมคะเด็กๆทำเครื่องหมายถูกเลยค่ะ ต่อมาค่ะ รถจักรยานนะคะเราจะปั่นจักรยานออกกำลังกายเราต้องไปปั่นที่ไหนคะ สวนสาธารณะใช่ไหมคะและรูปสุดท้ายนะคะพระสงฆ์นะคะพระสงฆ์อาศัยอยู่ที่ไหนคะเด็กๆที่วัดใช่ไหมคะทำเครื่องหมายถูกวัดเลยค่ะ ค่ะสำหรับหน้านี้นะคะ เขาบอกว่าลากเส้นพาเด็กไปสถานที่ที่สัมพันธ์กับเหตุการณ์ เด็กๆดูค่ะ เด็กผู้ชายหัวแตกนะคะ แล้วก็มีสถานที่ให้เด็กๆเลือกที่จะพาเด็กผู้ชายคนนี้ไปคือ 1 ไปรษณีย์ 2 วัด 3 โรงพยาบาล เด็กๆคะเด็กผู้ชายคนนี้หัวแตก เด็กๆจะพาเขาไปที่ไหนคะ เก่งมากเลยค่ะ โรงพยาบาลใช่ไหมคะ เด็กๆลากเส้นตามรอยเลยค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปนะคะ ส่งงานทางไลน์นะคะเด็กๆ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ